สินโยมนะเออมาบูชาที่วัดสว่างตรงนี้ได้เลยนะใครจะบูชาต่อตามนะครับต่อตามได้เลยนะครับของดีมีจำนวนไม่มาก
ต่อตามครับต่อตามครับเอ่อตะกรุดหลวงปู่ศิลาของวัดสว่างอารมณ์นะที่ท่านเสกแล้วก็เขียนยัน
เออบูชาได้นะครับตะกรุดสองดอกละสองร้อย
พุทธเจ้าสิบหกพระองค์
ตะกรุดมหาศิลา
นะ
นะครับ พยัญผืนละหนึ่งร้อยหรือบางคนบางท่านก็อาจจะบูชาตะกรุดสักดอกแล้วก็พยัญสักหนึ่งผืนก็บูชาได้นะครับบูชากัน ได้เลยนะครับ เออ ยันจองแดงหรืออะไรก็เอาบูชาได้เลยนะครับเชิญเชิญ บูชาได้เลยนะครับยันจองแดงเลขมงคล
นี่นี่คู่แฝดคู่แฝด
ใกล้วันจะรวยแล้วเอาไป บูชาได้นะครับของวัดสว่างอารมณ์ปีนึงออกครั้งเดียว เออยันปู่ศิลาตะกรุดยันหลวงปู่ศิลานี่ดอกละสองร้อย สองดอกสี่ร้อยรับพยัญหนึ่งผืน รับพยัญหนึ่งผืนนะครับ เออต่อตามนะครับใครจะบูชาอะไรต่อตามได้เลยนะครับใครจะบูชาอะไรก็ติดต่อ เออสอบถามได้เลยนะครับ ว่าเราจะบูชา ตะกรุดจะบูชาพยัญ เออเดี๋ยวนี้ก็พกติดเนื้อติดตัวกันไปเออตะกรุดก็พกไป พยัญก็เราก็พกไปใส่กระเป๋าไปเดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย เออยันสิบหกพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ อ่าไปไปหลวงพ่อ อ่าหลวงปู่มหาศิลานี่ มอบ ยันสิบหกพระองค์ให้หลวงพ่อแป๊ะได้มา ออกเป็นพยัญให้โยมได้บูชาอันนี้ของแท้จากจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะก็เมื่อไม่กี่วันนี้ก็ หลวงพ่อก็ไปเข้าพุทธาเทวาภิเษกที่ อ่า
ต่อแถว
อะไรว่า อ้าวมารับเหรียญโยม ต่อตามนะครับต่อตามเลยโยมที่
ตามคิวเอ่อไล่ตามตามโต๊ะไล่ตามโต๊ะจ้ะถูกแล้วถูกแล้ว
ลงได้สาวตาเดียวต่อกันมา ต่อกันมาก่อน
เออ อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเขาตามเสื้อไปละ <laughs>
ต่อตามมา
นะต่อตามมา
ลุกต่อเลยครับลุกต่อได้เลย ต่อท้ายไปทาง ทางทางทางโน้นเลยครับ
ฮะ เคยอี้นายกไปปะ
ท้ายท้ายต่อโน้นเลยครับท้ายต่อทางโน้นเลยโยม
เก้าอี้นายกไหมเนี่ย ไปเลยไปเลย อันนี้บรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์ผู้ชมที่จะลงยันหลังมือ
ต่อไปได้เลยโยม
ต่อยาวๆไปลูกต่อยาวๆไปเลย ขออภัยโยมต่อแถวหลังเลยสิใครมาก่อนมาหลังโยมเดินถอยหลังถอยหลังไป ถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไป ยาวเลยถอยหลังถอยหลังแล้วรวยถอยหลังแล้วรวย เอาถอยหลังแล้วรวยโยมถอยหลังก็ เที่ยวทางไหนก็ได้โล่งๆถอยหลังแล้วรวยถอยหลังแล้วรวย ถอยหลังครับถอยหลังโยม ใครมาก่อนมาหลังเนาะมองหน้ากันนิด เดี๋ยวโดนด่า บางทีก็ อยู่กับคนบางทีก็ พอขุดเอ้ยพวกหมาจับเลย ไอ้พูดไอ้พูดมากก็ไม่ได้พูดดังก็ไม่ดี ไอ้พูดคำก็ไม่เข้าใจสองคำก็หาว่าดุอีกหลายคำก็หาว่าบ่นอีก เดี๋ยวเวลาทำพิธี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เวลาทำพิธีนะครับ ใครจะถ่ายรูปเนาะ ใครจะถ่ายรูปก็ให้คนวัดถ่ายให้นะครับ คนวัดถ่ายให้ ถ่ายเอาไว้ดูกัน ถ่ายเอาไว้ตอแหลกัน มีเรื่องตอแหล เขาคุยเรื่องตะแปะตะแปะตะแปะอ้าวกูไปมาแล้วอ้าวมีเรื่องตอแหลหน่อย เอาไปโชว์ครั้งหนึ่งมาวัดสว่างมาหาตะแปะ น้องก็ถ่ายรูปได้คนวัดก็ถ่ายเป็นวิดีโอถ่าย คือบางทีจริงๆผมก็ ถามว่าคนจะถ่าย พ่อขอถ่ายรูปหน่อยผมให้ถ่ายนะ ชอบแอบถ่าย ไอ้ผมก็เจอจังหวะมันเรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยบ้าง เดี๋ยวทัวร์ลง อย่างนี้น่ากลัวครับไอ้เรื่องโทรศัพท์เนี่ย ไอ้ถ่ายผมไม่ได้ห้ามหรอกแต่ถึงเวลาสภาพมันเรียบร้อยบ้างไม่เรียบร้อยบ้าง นะใครเอาแล้วก็ถ่ายแล้วเอาไปดูเอาไปโชว์กัน ถ่ายแล้วลงเลย ถ่ายแล้วเช็คอิน ถ่ายแล้วเช็คอินถ้าไปวัดสว่างอารมณ์เขาจะมีของดีให้ ถ่ายรูปแล้วเช็คอินนะ
ตอนนี้นะครับเรา
แล้วก็มีของดีให้นะครับ
จะเริ่มพิธีสวดพระอย่างฝากกดแชร์
แล้วใครจะเอา TikTok ก็ได้โยม TikTok วัดสว่างอารมณ์จะได้รู้ข่าวสารวัดสว่างอารมณ์ใครถ่ายรูปแล้วเช็คอินก็ รวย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 เอา TikTok ก็รวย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 เนาะ อ้าวเตรียมตัว
เดี๋ยวเราก็เตรียมตัว ก็จะทำพิธี เกี่ยวกับเรื่องเชิญครูบาอาจารย์เข้าสู่มณฑลประรำพิธี ในพิธีที่ มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องลงยันต์หลังมือ ในช่วงต่อจากนี้ไปเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะทำพิธี อัญเชิญครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่มณฑลประรำพิธีครับ โยมพนมมือขึ้นเจ้าค่ะทุกคนเลยครับพนมมือขึ้น นึกอธิษฐานในใจนะ
พนมมือนะครับ เอฟ ซี นะพนมมือขึ้นเลยนะครับทุกท่านฝากกดแชร์ไว้กับช่องเรา
นึกอธิษฐานเอาว่าเราต้องการสิ่งหนึ่งประการใด
สายสด เกาะสดเลย
หลวงพ่อก็ทำพิธีเชิญครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่มณฑลพิธี
พนมมือนะครับนะในช่องนะพนมมือไว้นะครับนะเริ่มแล้วนะครับพิธี
ในการประกอบพิธีลงยันต์หลังมือในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ
ลงยันหลังมือนะครับ
ตั้งใจทุกคนทุกท่านนะครับตั้งใจ
สวัสดีคุณเล็กนะครับ เริ่มแล้วนะครับพิธีลงยันหลังมือ อัจฉริยะวงไล วงไล สวัสดีครับ ฮะ นี่คอแห้งข้างในชอบคนไม่รู้ นะมันจะมีบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะ ผมให้ผู้ชมชมแบบไทม์ไลน์แบบสดๆเลยท่านผู้ชม นะ หลวงพ่อท่านอวยพรให้นะผู้ชมนะให้สาธุเอานะสาธุที่วัดสว่างอารมณ์นะกดไลค์กดแชร์ให้กับท่านด้วยนะท่านผู้ชม นะครับหาพนมมือแล้วก็ สาธุแล้วก็ นะกดไลค์กดแชร์ให้ท่านด้วยนะครับหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะผู้ชมนะวันนี้มีคนมาลงยันต์เห็นไหม บรรยากาศสดๆนะผู้ชมนะเห็นไหมหลวงพ่อ ท่านเมตตาทุกท่านทุกคนคุณผู้ชม อันนี้คือพิธีลงยันต์หลังมือนะ
มือลงครับ
มือลง
มือลงสาธุนะคือแล้วก็พิธีเนี่ยท่านทำไปเรื่อยๆจนกว่าเทียน
เดี๋ยวก็จะเป็นการ
จะหมด นะหรือหมดคน
ลงสามตาเทียน
หรือใครที่จะมาทำเนี่ย
ในอันดับแรก
ต้องตอนเทียนท่านยังอยู่ท่านทำให้นะ
จังหวัดเดิม
ตอนนั้นจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมนะ
โยมท่านใดที่จะ ถ่ายรูปก็
มึงไปไหน
ส่งกล้องให้เจ้าหน้าที่ได้นะครับ ส่งกล้องให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็ช่วงเวลา
แล้วก็ไปใต้มาแล้วก็มาเนี่ยอ๋อ
เจ้าหน้าที่เจ้าที่ไม่จัดนะถ้ามีบาตรเจ้าที่ไม่จัด
ก็ได้ จับ ใต้มาแล้วก็มาลงนี่ จะไปไหนต่อ เออ ที่ไหน อ๋อกลับชัยภูมิเลย
สตางค์ยังไม่ต้อง
อืม
ดู อันดับแรก
พี่เปิร์ดนะฮะ เขาถามว่า
อันดับแรก
อ๋อพี่เปิร์ดครับผม
เขาบอกว่าการสาดน้ำตาเทียนเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
หลวงพ่อเขาเรียกไม่ใช่หรอกเขาหยอกเล่น เปิร์ด
อันดับแรกมีฐานยาวใหญ่ โยมคงเห็นเนาะเออเป็นกรณีพิเศษหลวงพ่อจะครอบคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้แล้วก็เอามือแตะโยมเอามือเวลาลุกเอามือแตะหน่อยเอามือแตะที่
เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะ
อ่ะโยมชุดต่อไป
บรรยากาศสดๆนะผมทำไลฟ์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 
เอออันนี้บ่งบอกถึงว่าชีวิต ของเราจะได้มีอำนาจศาสนาต่างๆมีฐานยาวใหญ่
นะวันนี้ถือว่ามีคน
เป็นที่ประจักษ์
เข้ามา นะท่านผู้ชมนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ของวัดสว่างอารมณ์ให้ด้วย
คนแรกยาวใหญ่ดีเรียบร้อยแล้ว สุโยมท่านใดนะครับที่จะถ่ายรูปไว้ อ่ะก็เดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็ เอารูปเอากล้องให้เจ้าหน้าที่เขาถ่ายให้ นะเอากล้องให้เจ้าหน้าที่เขาถ่ายให้ โยมท่านใดนะครับที่จะเข้าพิธีสาดน้ำตาเทียนนะครับ ในช่วงนี้
ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายคนนะผู้ชมนะ
หลวงพ่อยังไม่ได้ดับเทียนนะครับถ้าดับเทียนแล้วก็เป็นอันว่าการสาดน้ำตาเทียนเนี่ยต้องยุตินะครับ ก็ทำบุญหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทเออเพราะคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเอามือแตะที่ต้นเทียนเข้าแล้วก็ลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเอาเทียนบนหัวนี่นะ
เออ
แล้วเราก่อนจะลุกเอามือแตะที่เทียนเนาะ
ได้
ลุกเพราะมันจะเทียนมันไหลลื่นหล่น
เล่นไม่แก่ ไม่แก่
ป้าป้าต่อลูกเลยครับต่อเลย
นั่นไงกาแฟไปไหนนะ
เอามือแตะเข้าเออแตะเข้า เวลาจะลุกขึ้นหลวงพ่อแป๊ะบอกว่าเวลาจะลุกขึ้นเวลาครอบคาถากุฎพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้ว
นะให้มันไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
นะก็โยมก็เอามือแตะที่ต้นเทียนที่เทียนที่บนหัวเรานะแล้วก็ก่อนจะลุก เออ เมื่อกี้คาถายาวใหญ่ อย่างอาจารย์วันชัยว่าต้องเดินทางต่างประเทศแน่นอน อันนี้ก็โอ้โหยาวใช่หยอกเลย ทั้งยาวทั้งใหญ่ สูงรวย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 เอาปากมือแตะเข้าลุกขึ้น
นะครับเป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะ
ยังต่อได้โยม ต่อคนเสื้อเขียว ต่อคนเสื้อเขียว
อาชีพครับ ที่ไหน
โยมท่านใดจะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป
เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะ
ก็เอาส่ง โทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ครับ
ตอนนี้เป็น เสาน้ำตาเทียนหรือกสิณไฟโดยย่อมท่านผู้ชมนะที่ หลวงพ่อท่านใช้วิชาพวกนี้โบราณโบราณที่ก็ใช้กันอยู่แล้วแต่ไม่ค่อยได้ออกมามาใช้หลายเกจิที่ไม่ค่อยได้ทำ
ใครจะสาวน้ำตาเทียนนะครับ
นะคนต้องมีตบะนะจึงเพ่งดวงอาทิตย์ได้
ยัง ให้โยมมีโอกาสอยู่เนาะการสาวน้ำตาเทียนในวันนี้นะครับ
นะเพ่งไฟได้เพ่งดวงอาทิตย์ได้ถ้าเพ่งไม่ดีเนี่ยสายตาจะบอด
โอ้ฐานยาวและใหญ่มากโยมคนนี้เออ
ฮะ
ถือว่า อ่าชีวิต
ทำอะไร
การงานมั่นคงมากใช่ไหมยาวและใหญ่เออครอบคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเอามือแตะที่ต้นเทียนโยมเอามือแตะที่เทียนจะลุกเลยครับ
กลับแล้ว บ้าอะไร
เอามือแตะก่อนแล้วก็ลุก
แต่ว่ามีมี
อ่ะเราบอกทุกๆคนนะครับก่อนจะลุกเอามือแตะที่เทียนที่หลวงพ่อครอบคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วก็
ได้พูดถึงว่า เอียวเอียวเอียวมันมุ้งหน่อยดัง อาหารมันเอาไม้อาหารปลาเลยก็ได้เวลาผ่านมุ้งเลย อาชีพอาชีพ
อ๋อเสียสมาธิท่าน
ได้
อายุอายุ คนจังหวัดดั้งเดิม
นี่ นะหลวงพ่อ
ทุกวันนี้อยู่
โยมที่นั่งนั่งอยู่นี่ใครอยากทานน้ำก็ในตู้น้ำตรงนี้นะครับมีน้ำเย็นๆให้โยมได้ทานกัน นะครับ มีน้ำให้โยมได้ทานกันมัวแต่มองว่าเออข้าวสารน้ำตาเทียนเป็นยังไง สูงไหมยาวไหมลืมทานน้ำ <laughs> จะทานน้ำก็เอา เนาะ จะทานน้ำก็มาทานกันได้ โอ้โหยาวยืดยากเลยทีนี้
ที่เป็นการสาน้ำตาเทียนเนาะคุณผู้ชม
บ่งบอกเลยอาชีพการงานของแต่ละที่แต่ละคนละท่าน น้ำตาเทียนเป็นการบอกได้นะครับว่า
มันอยู่เกะกะด้วยเหรอบัง
โยมจะเป็นยังไงอาชีพต่อไป
เอาเลย บังคุณเหรอ ไม่รู้ลาย
มามีคน ไปไหนก็
โอเค เอามือแตะที่ ที่นั่นก่อนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวก็ลุกอ่ะ
เออเลยเลย โชคดี เออโชคดีโชคดี อาชีพ อายุอ่ะ คนจังหวัดดั้งเดิม ทุกวันนี้อยู่
ส่วนโยมที่สารน้ำตาเทียนนะครับ ท่านใดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ นะก็ส่งกล้องให้เจ้าหน้าที่เขาหรือนะใครที่
มีเสร็จ
ถ่ายรูปแล้วนะจะเฟซเช็คอินวัด นะครับก็บอกเดี๋ยวจะมีของดีให้ อ่ะต่อมาตามเลยครับนั่งต่อนั่งตามกันไปเลย นั่งต่อนั่งตามนะครับเชิญครับ
เป็นแมลงตอม
ใช่ใช่มันบินอยู่ป่ะ
แวบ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  อาชีพครับ
ขอเทียนที่โยมได้
อายุครับ คนดั้งเดิมอยู่ไหน
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยมันเป็นบ่งบอก
ไอ้พูดให้ห่างไม้หน่อยได้ป่ะ
แข็งแรง
มันแดงมันติดไม้แล้วมันดังดังคุยตรงนี้ไม่รู้เรื่อง แล้วทุกวันนี้อยู่ไหน
ตั้งศีรษะขึ้นมาตั้งขึ้นนี้ตั้งศีรษะเฉยๆก่อนเฉยๆ
พอต้องการคุณตรงอื่นได้ครับแล้วแต่เลยครับแต่แล้วก็มาต่อตามกันมานะ
ค่อยๆขึ้นมาเฉยยัง เออเออ
แต่แล้วมาต่อกันมานะครับ
นี้โอเค
อาชีพ อายุ คนจังหวัดดั้งเดิม ทุกวันนี้อยู่
คนที่สามไม่ต้องหาคนเลย
พระอาจารย์ใจดีนะครับหาอาจารย์แล้วคือแตะเลยหมดทุกเลยครับ
เดี๋ยวค่อยๆทำ เฉยยัง ใครจะถ่ายรูปส่งกล้องเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ต่อไป
เรามาใครอะ
นู่นไปหาแม่ลูก
แม่อยู่ไหนแล้วไปหาพี่สาวนู่นห้ามเรียกแม่ อยู่บ้านเรียกแม่ได้อยู่นอกบ้านต้องพี่สาว อาชีพ อายุ คนดั้งเดิม ปัจจุบัน อยู่ไหนปัจจุบันอยู่ไหน
นมสดนมสดอันนี้อันนี้ ผมสาม ไปถ่ายรูปส่งกล้องเจ้าหน้าที่ครับเชิญเลยครับ กระเป๋าวางนี่ไหมกระเป๋าวางโอเคครับขอบคุณครับ
เอาชื่อ อายุ คนจังหวัดดั้งเดิม ทุกวันนี้อยู่ไหน
ตามมาเรื่อยๆนะครับ มือแตะ
อายุแต่แล้วก็รู้
แตะแตะแล้วก็เชิญมานะครับ
ไปด้านหลังเลยเดี๋ยวเขามีถุงพลาสติกให้
ถ่ายรูปก็ส่งให้
มีถุงก๊อบแก๊ป
น้อง
อ้าว
อายุครับ
นี่แต่งตัวเหมือนกัน
อายุอะไร อายุ คนจังหวัดดั้งเดิม
พี่ว่าพี่ตกใจหมด
ถามถามว่าคู่แฝดไหมบอกไม่ใช่เขาแต่งตัวเหมือนกัน แฟชั่นเขา งงกัน นะผู้ชม
ไปเลยอะไรดีเลยต่อไป รากฐานมั่นคงโยมนะครับรากฐานมั่นคง มือแตะครับ
ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ
ไม่โอเค ใจเย็น
ผมแกล้งเขา ให้เขา ถ้าลงโดนกล้องพี่ปัดเลย
ลงดิ
เออจบละ
โดนปักเนี่ย พี่เขา ไม่ผมจะทักแกแกพี่ นี่คุณเอาไปเลยตำแหน่งคุณนะผมเดี๋ยวรัฐมนตรีต้องห่วงกันหน่อย ยึดสลาดพี่ไม่ได้นะ
กระทรวงกระทรวง
ทวงทบวงกรม เฮ้ยมันร้อน